สวัสดีครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ก่อนสอบแล้วนะฮะก็มาสเตอร์ก็จะมารีวิวให้นักเรียนในการ ใช้ไปเพื่อสอบ midterm นะครับในปีการศึกษานี้นะครับ part แรกที่เราจะเรียนไปกับมาสเตอร์นะครับ2บทด้วยกันบทที่ 1 และบทที่ 2 ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิววันนี้เลยนะครับในหนังสือ Close Up หน้าที่ 29 และหน้าที่ 30อ่ะไปดู part แรกกันเลยเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับเขาบอกว่าให้ circle the correct word อันนี้เป็น part เรื่องของ vocabulary นะ Do you want to have หรือ get a large family when you are older? ถ้าเกิดว่าคุณโตขึ้นเนี่ยนะครับคุณอยากจะมีครอบครัวที่นะครับเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่หรือเปล่า ข้อนี้คงได้คำเดียวเลยคือคำว่า have ใช่ไหมเหมาะสมกับคำว่า get แน่นอนนะครับ My sister pay หรือว่า keep a diary but she won't let me read it นะครับ พี่สาวน้องสาวของฉันเนี่ยนะครับเขามีไดอารี่นะฮะแล้วก็ไม่อยากให้ฉันเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ฉันอ่านด้วยก็ต้องเก็บใช่ไหมฮะ keeps นั่นเองนะครับหรือว่าแปลว่ามีก็ได้นะครับในเวลาเดียวกัน ข้อ 3 we should pay หรือว่า get a visit to a new Italian restaurant in town ข้อนี้ง่ายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับก็ต้องไปใช้จ่ายใช่ไหมนะครับลองไปซื้อดูซิไปใช้บริการอาหารร้านอาหารอิตาเลียนในเมืองนี้หน่อยนะครับข้อ 4 my cousin is getting หรือว่า keeping married เจอคำว่า married ปุ๊บนะครับตอบได้ทันทีเลย get married ใช่ไหมนะครับแต่ข้อนี้ที่เขาใช้โครงสร้างของ present continuous ก็เพราะว่า เขาเนี่ยมีแพลนจะแต่งงานกันตอน summer นั่นเองนะครับข้อ 5 ครับ Susie was so upset when she dropped her father's birthday cake. She fell หรือว่า had to piece นะครับเขารู้สึกเป็นไง นะครับรู้สึกเป็นกังวลมากเลยที่ทำเค้กของพ่อเนี่ยนะครับหล่นลงมานะครับทำร่วงลงมาเป็นชิ้นๆเลยเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับก็คำว่า fell นั่นเองนะครับ Number 6 Can you have หรือว่า keep a secret? I'm in love. เก็บไว้เป็นความลับได้ไหมนะฮะว่าฉันเนี่ยกำลังตกหลุมรักก็ keep นะครับง่ายกว่า ต่อไปข้อ 7 ครับ The meal was so delicious that my mother paid หรือว่า got the chef a compliment นะครับ เออข้อนี้แน่นอนเลยต้องใช้คำว่า paid บอกคำว่า got แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้อ 8 ครับ David met a wonderful ขอโทษ David met a wonderful girl and they've got หรือว่า fallen in love ข้อนี้ต้องเป็น verb ช่อง 3 อยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ตามหลัง have เป็นโครงสร้างของ present perfect ตกหลุมรักก็ต้องใช้คำว่า fallen นั่นเองนะครับ part ต่อมานะครับ part ต่อมา อันนี้เขาให้ complete the word groups with this word เอาคำในแถบสีเหลืองนี้ทั้งหมดลงมาเติมตามกลุ่มนะครับ ขอไล่ลงไปเลยแล้วกันนะ fry ทอดนะครับ look like อันนี้แปลว่าเหมือนใช่ไหม look ไปบวกกับ like preposition นะครับ แปลว่าเหมือน main course ก็คือแบบอาหารมื้อหลักนะครับ หรือมันจะมีเป็นช่วงappetizer ใช่ไหมนะครับ starter อะไรพวกนี้นะครับ appetizer กับ starter คล้ายๆกันนะครับแล้วก็มี main course แล้วก็ปิดด้วย dessert อะไรประมาณนี้ dessert ขอโทษนะฮะ middle age นะครับ อันนี้คือวัยกลางคน แล้วก็ plate ก็คือจานนะ reliable นะครับคำนี้น่าสนใจ reliable นี้แปลว่าอะไร มีน่าเชื่อถือนะครับ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ sweet แล้วก็ unkind นะครับ sweet ก็หวาน unkind ก็เป็นไง จะร้ายนั่นเองนะครับอ่ะไล่ไปเลยครับ กลุ่มแรกมี young มี elderly แน่นอนก็เป็นช่วงอายุใช่ไหมก็เขียนลงไปนะครับ เป็น middle age นั่นเองแล้วเติม e ให้หน่อยนะครับ เติม de ต่อไป jug bowl แน่นอนว่านี้เป็นภาชนะก็ต้องเป็น plate นะครับ dessert starter อันนี้เป็นมื้ออาหารเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคอร์สนะครับ เป็น section ของการรับประทานอาหารนะฮะอีกมื้อหนึ่งนะครับ ก็ต้องเป็นคอร์สหนึ่งก็คือ main course นั่นเอง ต่อไปข้อ 4 ครับ generous ก็คือใจกว้างใช่ไหมแล้วก็ honest ก็คือซื่อสัตย์ อันนี้เป็น characteristic นะครับ เป็นลักษณะ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็ต้องน่าเชื่อถือก็คือ reliable นะครับเขียนผิด ต่อมา boil คือต้มใช่ไหมทำให้เดือดหรือ grill ก็ย่าง อันนี้เป็นกระบวนการ ต่อมาก็ต้องเป็น fry ที่แปลว่าทอดเนี่ยไม่ได้แปลว่าบินนะครับ ข้อ 6 ครับ similar เหมือน take after อันนี้ก็แปลว่าเหมือนเหมือนกันใช่ไหมจำได้ไหมไอ้บทแรกเลยนะครับ เรื่อง family tie นะครับ similar take after อีกคำหนึ่งที่แปลว่าเหมือนได้เหมือนกันก็คือ look like นั่นเอง ต่อมาข้อ 7 คือ tasty แปลว่าอร่อยใช่ไหมนะครับ เป็น adjective delicious ก็แปลว่าอร่อย ซึ่งเป็น adjective เหมือนกันนะครับ ก็เป็นรสชาตินะฮะ tasty delicious อีกอันหนึ่งที่น่าจะเติมได้ก็คือ sweet นั่นเอง แล้วก็ข้อ 8 ครับ lazy nervous แล้วก็ unkind สุดท้ายเหลือคำเดียว จบนะครับอ่ะตัวต่อมาอันนี้นะครับ ดูนิดหนึ่งเขาบอกว่า complete the sentences with both words เขาให้เติมคำนะครับ ลงไปในช่องว่าง มีคำให้2คำที่เป็นคำเดียวกัน แต่ว่า part of speech ต่างกันจำได้ไหมค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูคำว่า decide นะครับ อันนี้เป็น verb เขียนไว้ก่อนเลยนะครับ decision ลงท้ายด้วย sion อันนี้เป็นคำนาม เวลามาเติมก็ต้องดูประโยคนะครับว่าประโยคให้อะไรมาแล้วบ้าง เช่นข้อ A บอกว่า Vicky can never make a ข้างหน้าช่องว่างคือ a เป็น determiner ข้างหลังเป็นได้อย่างเดียวเลยคือคำนาม เพราะอะไร เพราะว่าข้างหลังช่องว่างอีกทีนึงคือคำว่า about เป็น preposition เคยบอกแล้วให้ตัดใช่ไหมนะครับ determiner เริ่มก่อนที่ determiner ก็จะมี preposition ใช่ไหม determiner adjective แล้วก็ noun noun คือตัวสุดท้ายที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือคือส่วนขยายคำนามหมดเลยนะครับ แต่จะมีบ้างไม่มีบ้างก็ปนกันไปก็แล้วแต่จะใช้นะครับ แต่จริงๆแล้วช่องนี้นะครับ ช่องว่างนี้ต้องเป็นคำนามคำตอบที่ได้ก็คือคำว่า decision นั่นเอง Vicky can never make a decision แบบ Vicky ไม่เคยที่จะตัดสินใจได้เลยนะครับในการที่จะเลือก what to order in a restaurant เลือกจะทานอะไรนะครับ ต่อไปข้อ B ก็ต้องตอบคำว่า decide แน่นอน แต่รู้ได้ไงว่าต้องเป็น decide ข้อนี้เป็นประโยคคำถามใช่ไหมที่ขึ้นต้นด้วย can นะครับ can เป็น modal verb และตามด้วย we ซึ่งเป็นประธานนะ can we นะครับ ช่องว่างตรงนี้หลังประธานก็ต้องเป็น verb แน่นอน แล้วก็เป็น verb infinitive ด้วย เพราะว่าใช้ can เป็น modal verb ก็เขียนไปได้เลยคำว่า decide Can we decide what to eat for lunch today? เราจะตัดสินใจนะครับ จะตัดสินใจกินอะไรดีสำหรับมื้อเที่ยงนี้นะครับ ต่อไปคำว่า choice คือตัวเลือก อันนี้เป็นคำนาม choice คือตัวเลือกเป็นคำนาม ส่วนคำว่า choosy เป็น adjective แปลว่าช่างเลือกอ่ะลงมาดูสิครับว่าทุกคนจะเติมอะไรนะ My mother is very is เป็น verb หลักใช่ไหมเป็น verb แท้ ไปใช้กับ mother ส่วน very เป็น adjective ข้างหลังคือ about เอ้ย ขอโทษ very ไม่ใช่ adjective ลูก very คือ adverb ข้างหลังคือ about แล้วไม่ใช่เคยบอกไปแล้วว่าส่วนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตั้งแต่หลัง verb to be ไปต้องไปทำหน้าที่ขยายประธาน บอกให้รู้ว่าแม่เป็นคนยังไง is very very เป็น adverb สามารถขยาย adjective ได้ ช่องว่างตัวนี้เป็นไปได้อย่างเดียวเลย คือต้องเป็น adjective นั่นเองนะครับ หลัง verb to be เป็น adjective ได้เช่นกันนะกฎมันก็วางตำแหน่งนี้ชัดเจนอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ต้องเป็นคน choosy นั่นเอง คือเป็นคนช่างเลือกนะครับ about what meat she buy นะครับ จะซื้ออะไรก็จะซื้อเนื้อนี่ก็ต้องเลือกพิถีพิถัน ข้อสุดท้ายก็ต้องตอบคำว่า choice ซึ่งเป็นคำนามแน่นอนนะรู้ได้ไงว่าเป็นคำนามดูจากตรงนี้เลยนะครับ much นะครับ ไปขยาย noun ข้างหลังคือ on เป็น preposition ช่องว่างตรงนี้หนีไม่พ้นเลยต้องเป็น noun อยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นคำนามอยู่แล้ว อ่ะ ก็ลงมาเติมเลย choice นะครับ There is no much choice ไม่มีตัวเลือกเยอะหรอกนะฮะ on the menu is there she said นะครับร้านเนี้ยนะครับในเมนูเนี่ยไม่มีเยอะเลยนะครับ ต่อไปคำว่า mixture กับคำว่า mix คำว่า mix นะครับคำว่า mix เป็นคำกริยาใช่ไหมหรือเป็น verb ดังนั้นถ้าเติมไอ้เจ้า ture เข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นคำนามทันทีนะครับ ข้อนี้วิธีการดูล่ะดูยังไงก็เหมือนเดิมเลย Is hamburger was a was เป็น adjective ใช่ไหมข้างหลัง was ข้างหลัง verb to be ต้องมาขยายประธานข้างหน้านะครับ แล้วเขาให้ a ซึ่งเป็น determiner มานะครับ ข้างหลัง a ในช่องว่างขอโทษข้างหลังช่องว่างเป็น of เป็น preposition ตำแหน่งตัวนี้เป็นได้อย่างเดียวเท่านั้นที่ตาม determiner ก็ต้องเป็นคำนามอ่ะคำนามคือคำว่าอะไรล่ะคำว่า mixture นั่นเอง จบง่ายๆแค่นี้เลยนะครับดังนั้นอีกข้อหนึ่งก็ต้องเป็นคำว่า mix แล้วข้อนี้เป็น mix ได้ยังไงดูตรงนี้ครับ Would you like to like to to ต้องตามด้วย verb infinitive แต่เคยบอกไปแล้ว to เป็น preposition ตามด้วยสถานที่ได้นะใช่ไหมตามพนามก็ได้แล้วขอโทษตามด้วย noun ก็ได้ หรือจะตามด้วย verb infinitive ก็ได้ ถ้ามาอยู่ในประโยคในการใช้งานแบบนี้นะครับ Would you like to mix นั่นเองเป็น verb infinitive หรือว่าที่ไม่ผันอะไรเลย Number four มีคำว่า custom กับคำว่าขอโทษคำว่า custom กับคำว่า customary นะครับ แปลว่าธรรมเนียมทั้งคู่เลย แต่ต่างกันตรงที่ customary เป็น adjective อ่ะ ลงมาดูครับ อ๋อ อีกคำหนึ่งนะครับ ถ้าใส่คำว่า er เข้าไปจำได้ไหมคำที่แล้วคือ customer อันนั้นแปลว่าลูกค้านะครับ It's the dot to offer a visitor a cup of tea or coffee when they arrive มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรที่นะครับ เป็น preposition ข้างหลังตรงนี้ ที่จะต้องมีการให้นะครับลูกค้าหรือแขกที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับ จะได้ทานกาแฟนะครับ หรือไม่ก็ทีหรือไม่ก็ชาใช่ไหมสำหรับลูกค้าที่มาถึงหรือคนที่มาถึง ข้อนี้สิ่งที่ควรจะเป็นคือสังเกตตรงนี้ปึ้งถ้ามันไม่มี determiner แปลว่าไม่ต้องบอกว่าประธานเป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้านะครับถ้ามันขอโทษ ถ้ามันมี determiner อะอะไรเงี้ยทำให้รู้ว่าเราต้องบอกว่าประธานเป็นอะไร แต่ถ้าไม่มี determiner อย่างเงี้ยแปลว่าเราต้องเอาคำเนี่ยมาขยายประธาน และขยายประธานหรือ complement ประธานอ่ะเป็นได้อย่างเดียวเลยคือ adjective และคำใดคือ adjective ล่ะเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือคำว่า customary โอ้เขียนผิด customary there is a อันนี้ต้องเติมคำนามแน่นอนใช่ไหมก็เหลือคำว่า custom ที่เป็นคำนาม มันมีวัฒนธรรมนะครับ here of cooking special vegetable on Christmas Day นะครับ มีวัฒนธรรมที่จะทำจากผักนะครับ ผักพิเศษ ผักชนิดพิเศษในช่วงของคริสต์มาสนั่นเองครับ ต่อไปคำว่า bright ในนี้เป็น adjective อ่ะ ขออนุญาตเขียนให้ก่อนละกัน แล้วคำว่า brighten ลงท้ายด้วย en เป็นกริยานะครับทำให้สว่าง light colors color เติม s แบบนี้แน่นอน เป็น noun นะครับ โดยใช้คำว่า light มาขยาย light color dot dot เมื่อมีคำนามแล้วอยู่หน้าประโยคแบบนี้ อนุมานไปเลยว่ามันต้องเป็นประธาน ข้างหลังคือ the restaurant and make make it make เป็น verb ตรงนี้ขาดอะไร restaurant เป็น object ตรงนี้ขาด verb เอาอะไรมาเติม brighten จบนะครับ สีสว่างเนี่ยมันทำให้อาหารทำให้ร้านอาหารเนี่ยนะครับ ดูผ่อนคลายขึ้นมานะครับThere is a very นะครับ very เป็น adjective นะครับขอโทษพูดผิดแล้ว very เป็น adverb ฉะนั้น adverb ก็ต้องมาขยาย adjective แล้วก็ไปขยายประธานอีกทีหนึ่งนะครับคำตอบนี้ก็กลายเป็น bright เฉยๆ ต่อไปข้อ 6 คำว่า variety อันนี้เป็นคำนามแปลว่าหลากหลาย นะครับ แล้วก็คำว่า vary นะครับคำนี้แปลว่า แตกต่างหลากหลายได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูบริบทกันนะฮะอันนี้เป็นอะไรเป็น verb นะครับเป็น verb There are a โอ้โห ชัดเจน a เป็น determiner ข้างหลังต้องเป็นคำนามคำตอบคือคำว่า variety of pizza to choose from และสุดท้ายนะครับ the restaurant tries to dot dot to ตามด้วย verb แน่นอน vary menu ถ้าอยากจะมีแบบเมนูที่มันหลากหลายแตกต่างกันไป ก็เป็น vary นะครับ to vary the menu every day นะครับ ในหน้าที่นะครับในหน้าที่ 29 นะ ก็ดูประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปในหน้าที่ 30 นะครับ เปิดไวเลยโอหน้าที่ 30 เป็นเรื่อง grammar นะครับ เป็น grammar ของเรื่องที่เราเรียนไปใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องแรก present simple นะครับ เรื่องที่ 2 present continuous ที่ใช้คู่กันนะครับ อันนี้คือ 1 เซตนะครับ 1 คู่ อีกคู่หนึ่งคือ present ขอโทษ past simple แล้วก็ past continuous นะครับ การใช้งานของ present simple และ present simple present continuous กับ past simple แล้วก็ past continuous นะครับ มันมีช่วงเวลาในการใช้งานต่างกันนิดหนึ่งนะครับนักเรียนตรงที่ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่มันเป็นจริงนี่คือเส้นสีเหลือง เนี่ยเป็นจริงนะครับ เมื่อวาน ก็เป็น วันนี้ ก็เป็น อนาคต ก็เป็นเส้นสีเหลืองนี้จะเป็น present simple ทันทีเมื่อวานนี้มาสเตอร์ก็เป็นครู วันนี้มาสเตอร์ก็เป็นครู และพรุ่งนี้มาสเตอร์ก็เป็นครูเช่นเดียวกันนะครับมาสเตอร์ก็จะใช้โครงสร้างว่า I am a teacher ฉันเป็นครูในโครงสร้างของ present simple ถูกไหมแต่สมมุติว่ามาสเตอร์บอกว่าตอนนี้เนี่ยฉันกำลังสอนอยู่เลยไอ้จุดสีแดงตัวเนี้ยนะครับจะใช้โครงสร้างของ present continuous ฉันกำลังสอนคุณอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในส่วนของ past sim กับ past con ขออนุญาตขยายหน่อยครับเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับเส้นสีเหลืองตรงนี้จะเกิดขึ้นภายในอดีตเท่านั้นนะครับ มันเกิดขึ้นอยู่เลยและเส้นสีเหลืองตัวนี้จะถูกกลับทันทีนะครับมันจะเป็นโครงสร้างของ past con ก็ต่อเมื่อมันถูกทำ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 มาเรื่อยๆและมีเห็นไหมขอใช้สีแดงแล้วกันเหตุการณ์เข้ามาเกิดแทรกฟึบ ตรงนี้ในอดีตตรงไหนก็ได้นะครับเช่นฉันกำลังอาบน้ำอยู่ฟึบฟึบแล้วก็อยู่ๆไฟก็ดับเนี่ยนะครับไฟดับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มาเกิดแทรกนั่นเองนะฮะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดแทรกก็ใช้โครงสร้างของ past simple ซึ่งไม่ยากนะครับ แล้วก็นักเรียน ที่ทำแบบฝึกหัดมาตลอดเนี่ยนักเรียนทำได้ดีทีเดียวอ่ะลองไปดูแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามันรวมกัน4 tense แบบนี้ปุ๊บในข้อสอบเนี่ยนักเรียนจะทำไหวไหมไปดูกันเลย ข้อแรกครับ you dot dot เขาให้ verb to be มา disgusting เป็นไง คุณดูน่ารังเกียจจังเลยให้ verb to be มาลูก you dot dot always eat with your mouth open คุณน่ะชอบเคี้ยวอาหารเปิดปากขีดเส้นใต้ตรงคำว่า always นะครับ เป็น adverb of frequency โดยปกติแล้ว adverb of frequency ถ้าเอาไปใช้กับ verb ทั่วไป เราจะเอาไว้หน้า verb นะ แต่เมื่อไรก็ตาม ถ้าเราไปเจอ verb to be ไม่ว่ามันจะอยู่ในโครงสร้างใดก็ตาม เราจะ adverb of frequency ไว้หลัง verb to be ทันที นะบอกเฉยๆว่าคุณเนี่ยน่ารังเกียจจริงๆเลยนะครับ you are disgusting เป็น adjective ฉะนั้นข้อนี้นะครับก็ใส่ are ไปได้เลย ปึ้ง you are disgusting ต่อไป you always eat with your mouth คนด่าเนี่ยเขาต้องด่าอยู่ตอนนี้แน่นอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กำลังเคี้ยวอาหารอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อกำลังเคี้ยวอาหารอยู่ก็ต้องใช้โครงสร้างของ present continuous ก็เป็น you ประธานเป็น you ใช้ are นะครับ แล้วก็ตามด้วย ing แต่ว่าข้อนี้มี adverb of frequency มาก็คือต้องเอา เราเห็น verb to be อย่างที่พี่เซอร์บอกใช่ไหม always แล้วก็ eating with your mouth open ข้อ 2 ครับ I dot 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 ให้ miss มานะครับ my favorite cookery program miss ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าคิดถึงแล้ว มันแปลว่าพลาดใช่ไหมนะครับ ฉันน่ะพลาดอะไรนะ โปรแกรมทำอาหารในทีวีเมื่อคืนนี้ป๊าบนี่นะครับคำว่า last night รู้ทันทีว่าพลาดไปแล้ว เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วใช้ past sim ทั่วไป จาก miss เฉยๆอยู่ช่องที่1เนี่ยนะครับ ก็ต้องเติม ed เข้าไปด้วย ให้กลายเป็น d ซะนะครับ What time dot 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 it start อยากจะรู้ว่ามันเริ่มเมื่อไหร่นะครับ แล้วเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ ก็ต้องเริ่มไปแล้วเมื่อคืนใช่ไหมนะครับ What time it start start เป็น verb ประธานเป็น it ใช้อะไรดี ต้องสนใจเลยเอา verb to do เข้ามาช่วย แต่ verb to do นั้นเมื่อเป็นอดีตปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็น did เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น did ทันที เป็น did แล้วคั่นด้วยประธานก่อนเพราะอะไร เพราะมันเป็นประโยคคำถาม ใช่ไหม What time did it แล้วก็ตามด้วย start start ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็น verb infinitive did ทำหน้าที่ผันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปข้อ 3 ครับ Shelley dot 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 not กับ see เขาให้ not กับ see มา แต่ว่าประโยคนี้ต้องทำให้เป็นปฏิเสธแน่นอนนะครับ Her parents very often เจอพ่อแม่ไม่ค่อยบ่อยนัก อันนี้เป็นข้อมูลความเป็นจริงใช่ไหมนะครับ บอกเป็นข้อมูลเฉยๆแล้วใช้โครงสร้างของ present simple ทั่วไปนะครับ อ่ะ ก็ใช้อะไรครับ does ก่อน เอา does เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ตามด้วย not นะครับ แล้วก็ตามด้วย see หรือนักเรียนจะเขียน doesn't see ก็ได้นะครับ Her parents very often but she dot dot แต่ว่า she ทำไม มีให้คำว่า often มา มีให้คำว่า visit มา her grandparents นะครับ but she แต่ว่าก็เจอกับปู่ย่าตายายเนี่ยบ่อยนะครับ ก็เป็น often ทำไมต้องเป็น often ไว้ข้างหน้า เพราะว่า verb ทั่วไปไม่ใช่ verb to be ใช่ไหมนะครับ often แล้วก็ตามด้วย visit แต่ visit ทำอะไรด้วย เติม s หน่อย เพราะประธานเป็น she ต่อไปในข้อที่ 4 ครับ a three course meal นะครับนะสามมื้อในสามคอร์สนะครับ มื้ออาหาร3คอร์สเนี่ย at Mamma Mia costs about €45 per person <laughs> ต่อคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ยูโรนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ราคาแน่นอนนะครับ บอกราคาเฉยๆ ก็กลายเป็น cost แล้วเติม s ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อะนั่นเองนะครับ We are นะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ know the fruit and vegetable นะครับ เราทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นข้อมูลใช่ไหมนักเรียนก็ใส่อะไรไปเลย know นะครับ know ปกติไม่ต้องเติม s ทั้งสิ้นนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า we เป็นพหูพจน์และ we are พวกเราเป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะครับ That fruit and vegetable ให้ verb to be มา very good for us ก็เหมือนเดิมแหละนะครับ มัน and เป็นตราชั่งที่เที่ยงเอาไม่ใช่สิอันนั้น and fruit กับ and ใช่ไหมนะครับ ก็เป็นโครงสร้างเดียวกันนะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็น is นะครับ แต่ <laughs> นะข้อนี้มันผิดเองนะครับ มันมี fruits and vegetable นะครับ ก็เป็นพหูพจน์ก็ใช้ are นะครับ very good for us but มี but เข้ามาเชื่อมนะครับ เป็นประโยคคำถามปุ๊บ ต้องสลับระหว่างประธานกับกริยา แล้วก็ต้องมี verb ช่วยด้วยใช่ไหมเพราะมันเป็นโครงสร้างของ present simple ก็ใช้อะไร but do ประธานเป็น we แล้วก็ตามด้วย eat ทั่วไปง่ายๆเลยนะครับ enough each day. Number six mom dot dot pizza for lunch นะครับ แม่ทำพิซซ่านะครับสำหรับมื้อเที่ยง When she มี when she แน่นอนจะเป็นเล่าเรื่องราวใช่ไหม realize that she not have any cheese ถ้าจะมาพูดแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ แปลว่าเกิดขึ้นไปแล้วฉะนั้นไอตอนที่แม่ทำพิซซ่าอยู่ก็ต้องเป็นกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นนะตอนนั้น ก็ต้องใช้โครงสร้างของ past continuous นะครับ mom was แม่คนเดียวใช่ไหมลูกใช้ was แล้ว making ก็เติม ing ไปซะตอนนั้นเนี่ยแม่ทำพิซซ่าอยู่ แล้วแม่ก็นึกขึ้นได้นะครับ realize แต่นั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่มาเกิดแทรกใช่ไหมก็ใช้โครงสร้างของ past sim ทั่วไป ปุ๊บ verb ช่อง2นั่นเอง that she ไม่มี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 เอา verb to do เข้ามาช่วยนะครับ แล้วบวกด้วย not ก็กลายเป็น did not แล้วค่อยตามด้วย have verb infinitive any cheese ไม่มีชีสแล้วสุดท้ายแล้ววันนั้นเราก็ได้กินชีสไอ้กินแซนด์วิชแทนนะครับ จาก have เฉยๆก็กลายเป็น had ไปซะนะครับ ต่อมาข้อที่ 7 ครับ I think of cooking chicken on Sunday อยากคิดว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะทำอะไรนะทำเอาไก่มาทำเป็นอาหารนะฮะไม่รู้เกิดขึ้นหรือยังต้องไปดูข้อมูลข้างหลังก่อน What do you think อ้าวแปลว่ากำลังถามความคิดเห็นยังไม่เกิดขึ้นแน่นอน แต่คิดว่าจะใช้มาทำฉะนั้นก็ต้องเป็นโครงสร้างของ present continuous ที่ใช้ไปนอกจากที่จะเกิดขึ้นณตอนนี้แล้วนะครับ ยังเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฉันคิดก็เป็น I am แล้วก็ตามด้วย think เป็น thinking I am thinking of cooking chicken on Sunday. What ถามความคิดของคุณ ถามเฉยๆตอนนี้นะครับ present simple ทั่วไป What do you think คุณคิดไงนะครับ ต่อไปข้อ 8 ครับ Bill dot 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 ให้ not กับ be a chef มา but he work at restaurant in town at the moment ขีดเส้นใต้คำว่า at the moment เลย อันนี้มีแต่สีน้ำเงินเนาะดูจืดๆนะ at the moment แปลว่าตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้กำลังทำงานเอาขีดย้อนขึ้นมาก่อน work ก็เป็นอะไร is working Bill ไม่ได้เป็นเชฟ ก็ตอนเนี้ยก็ไม่ได้เป็นเชฟ ให้ verb to be มาแล้วปฏิเสธใช่ไหมมี not มา ไม่ต้องเอา verb ช่วย to do เนี่ย ไม่ต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยเลยนะครับ ใช้ is ไปได้เลย เป็นทั้ง verb ช่วยและ verb แท้ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นใช้ not ซึ่งเป็น verb มาเติมต่อได้เลย is not a chef นะครับ ไม่ได้เป็นเชฟ ข้อ 9 ครับ ข้อ 9 บอกว่า Pete and Lucy spent last weekend ง่ายแบบง่ายเลยนะครับ ก็ต้องเป็น past ใช่ไหม จาก spend เฉยๆ ก็เปลี่ยนเป็น s p e n t นะครับ จาก d เป็น t ซะช่องที่ 2 ข้อ 10 ครับ The children enjoy the party on Sunday นะครับ อันนี้ไม่ได้มีข้อมูลใดนะครับ ถ้าพูดถึงวันที่อย่างเงี้ย แปลว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วแหละนะครับ แปลว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว ก็ใช้คำว่า did ไปซะนะครับ เพราะอะไร เป็นประโยคคำถาม แล้วก็เป็นประโยคคำที่จบไปแล้วด้วย enjoy นะครับ Did the children ฟึบจบ 11 ครับ Sam have eight sister Sam มีพี่น้อง 8 คน Sam มีพี่น้อง 8 คน เป็นข้อมูลเฉยๆ วันนี้ก็มี 8 พรุ่งนี้ก็มี 8 ต่อให้ใครคนใดคนหนึ่งตายก็เป็น 8 แต่ว่ามันก็แสดงว่ามันก็เป็น present sim ทั่วไปใช่ไหม จาก have เฉยๆ ก็เปลี่ยนเป็น has ซะ เพราะอะไรลูก เพราะว่า Sam เป็นเอกพจน์นั่นเอง I only got อันนี้พูดถึงข้อมูลของตัวเองมากนะครับ I have มีแค่คนเดียว <laughs> นะครับ ต่อไป 12 ครับ Carrie dot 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 go to the doctor yesterday มีคำว่า yesterday นะครับ yesterday แน่นอนว่า go เนี่ยจะใช้ go เฉยๆไม่ได้ มันเกิดขึ้นไปแล้วต้องเปลี่ยนเป็น went นั่นเองนะครับ the doctor yesterday and he มันเกิดไปแล้วเหมือนกันจาก tell เฉยๆก็เปลี่ยนเป็น told นั่นเองนะครับอ่ะก็มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้เลย ส่วนข้างล่างเนี้ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปทำมันนะ ไม่ได้ออกข้อสอบอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ ออกเท่าที่อธิบายไปในส่วนของมาสเตอร์นะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ